แพรวพราวเอาจริงไม่ทนแล้ว ฝากแฟนเพจโหลดคลิปนี้เก็บไว้หน่อย มันเกินไป ลั่น เหรียญมีสองด้านเสมอจากกระแสช็อกวงการหมอลำปมปัญหารักร้าว ระหว่างแพรวพราวแสงทอง และบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งฝ่ายสามีได้ออกมาแฉว่าภรรยานอกใจ และหลังจากนั้นก็ได้มีการตอบโต้กันไปกันมา ก่อนที่ทางบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาประกาศตัดขาด เดินหน้า move on เหลือแค่หน้าที่พ่อและแม่ของลูกเท่านั้นและต่อมาล่าสุดทางด้านแพรวพราวแสงทองก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เคารพการตัดสินใจของคุณพ่อ ต่อไปนี้สถานะโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งใจทำหน้าที่ของคำว่าแม่ และทำงานที่เรารักให้ดีที่สุด สู้คืนนี้ลุยงานต่อ แต่ก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวของทั้งคู่ค่อนข้างที่จะคลี่คลาย แต่ก็ไม่วายมีเรื่องทำให้แพรวพราวไม่สบายใจอีกแล้ว เพราะว่าล่าสุดแพรวพราวได้ออกมาโพสต์ภาพบุคคลหนึ่ง พร้อมกับระบุข้อความว่าใครก็ได้ช่วยไปโหลดคลิปนี้ไว้ให้หน่อยนะคะ มันเกินไปไหม จำไว้นะ เหรียญมีสองด้านเสมอ งานนี้ทางด้านแฟนคลับของแพรวพราวต่างก็มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เอาเลยค่ะ อยากให้ฟ้องเป็นเคสตัวอย่าง บางคนบอกว่าจัดมันเลยแม่แพรว บางคนบอกว่าจริง จัดมันเลย เป็นต้นและต่อมาทางด้านแพรวพราวก็ได้อัปเดตสตอรี่นะคะ เป็นแชทที่คุยกับเพื่อนคนหนึ่ง ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน โดยเพื่อนสาวของเธอนั้นได้บอกว่า ฝากฟ้องมันหน่อย ลามปามมาถึงญาติ พูดไม่รู้จริง โกรธมากๆ ถ้ามันบอกว่ารู้จักมึง ทำไมจะไม่รู้ว่าทำไมถึงได้มาเป็นหมอลำ ฉันโกรธมาก โดยแพรวพราวก็ได้ตอบเพื่อนสาวไปว่า จัดไปกูเอาจริง เหลืออดซึ่งต่อมาค่ะทางด้านแพรวพราวก็ได้ไปคอมเมนต์ใต้คลิปของผู้ชายคนนี้ด้วย ว่ามึงรู้ดีจังเลยนะ อย่าลบคลิป อย่าลบคอมเมนต์ล่ะ งานนี้ทำเอาแฟนคลับของแต่ละฝั่งคอมเมนต์กันรัวๆเลยล่ะค่ะ